กลัวพี่
เรียบร้อยครับ จอมโหดโหดจริงครับ ใจพี่ข่มใจน้อง ดูอาวุธครับ นี่ครับ สับศอกไปครับ โอ้เป็นลูกศอกนะครับดูครับ ปั้งเข้าไปครับศอกซ้ายครับ
นี้หมัดไหนหรือศอกไหน
ศอกซ้ายครับ
ศอกซ้ายศอกนะฮะไหนยกมือขึ้นหน่อยอ๋อนี่คือศอกตรงนี้ โอ้โหนี่
จังจังหวะน้องต่อยต่อยท้องก่อนครับ
ฮะ
น้องมีอาการก็เลย
อ๋อ
พอดีน้องก็เรื่องมาคว้าครับเพราะว่ากลัวโดนต่อยท้อง
ครับ เรารู้เลยใช่ไหมว่าว่าเขามีอาการ
รู้รู้ว่าจุกครับเพราะ
ยกยกยกสองหรือยกแรกตอนตอน
ยกสองครับยกสอง
ยกสอง
ครับ
เห็นยกแรกตอนนั้นคำคำอยู่คำคำอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่าเขาปิดบนอยู่แล้วเขาไม่ได้เขาไม่ได้ปิดท้องครับ
อ๋อ เออ อ๋อ
ก็ดูดูเกมแต่ละยกแต่ละยกไปครับ
โอ้โหนี่ความเก๋านี่ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยเลยใช่ไหม
ถ้าไม่ลงก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับ น้องก็ใหญ่ครับ
เหรอ
ครับ จริง ๆ ครับพูดจริงครับ
เออหนักใจไหมน้องเขาทั้งสดทั้งใหญ่ทั้งอะไร
น้องก็ หนักครับหนัก
ตอนแรกตอนแรกใช่ไหม
ครับผม
แต่ไฟต์นี้ถามตรงๆเลยนะพี่ซ้อมกี่วัน
ก็เดือนกว่าครับ
โอ้โหเดือนกว่าให้เหรอปกติโหดนี่ซ้อมแค่อาทิตย์เดียวนะ
ครับผม
ใช่ไหมแต่นี่คือมาชกกับน้อง
ครับผม ครับ
เดือนกว่า
ครับ ก็ไปซ้อมที่ค่ายประกายเพชรแล้วก็ไปซ้อมค่ายวอรุชาครับ
อ๋อซ้อมค่ายเสียฟิล
ครับผม
เลื้อเวทีไปนานปะ
เกือบแปดเดือนนะครับ
เกือบแปดเดือนอาถามหน่อยนึงไปทำอะไรแปดเดือนเนี่ย
ครับ แพ้ไอ้เรื่องโควิดด้วยครับ
ช่วงโควิด
ใช่ครับ
อ๋อ
ก็หยุดนานครับ
หยุดนานเลยนะฮะ ตอนนี้ร่างกายเป็นไงบ้างเริ่มอยู่ตัวยัง
ก็ก็เริ่มเริ่มดีขึ้นแล้วครับ
เริ่มดีขึ้นแล้วใช่ไหม
ครับ
อ่าเอาเอาเอาจอมโหดอยากจะวางโปรแกรมอะไรยังไงบ้าง
ก็ที่แรกว่าว่าจะวางโปรแกรมไว้ว่าว่าอีกสักไฟต์สองไฟต์ก็จะพอแล้วครับ คือ
เหรอ
แก่แล้วครับพอสู้เด็กไม่ไหวครับ
เหรอ
ดูดูต้องดูสภาพตัวเองนะครับ แต่วันนี้น็อกเร็วไปหน่อย
เออเออ
ไม่เลยไม่ได้ดูว่าร่างกายตัวเองมันกลับคืนมาหรือยัง
ครับอายุเท่าไหร่แล้วจอมโหด
สามที่สามแล้วครับผม
สาวสาวเหรอโอ้ยังชกได้นานเลยเนี่ย
ครับ
เห็นร่างกายอยู่อยู่นี่ฮะร่างกาย
ถ้าถ้าต่อยเวทสักร้อยสิบห้าสิบหกก็โอเคอยู่ครับแต่ว่ารุ่นนี้รุ่นใหญ่ก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับ
โอเคอยู่ใช่ไหม เหนื่อยเหมือนกัน
ครับ
อยากเจอใครตอนนี้ในใจ
ก็แล้วแต่โปรโมเตอร์ครับผม
พิกัดเท่าไหร่พิกัดเท่าไหร่
ร้อยสิบห้าร้อยสิบหกสิบเจ็ดก็ได้ครับ
เอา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 ฝากฝากแฟนคลับหน่อย
ก็ฝากเอ่อแฟนคลับ ก็ขอบขอบคุณที่ติดตามครับผมที่เชียร์มาตลอดครับผม
เอาละครับขอบคุณมากครับจอมโหดนะโชคดีนะ
ขอบคุณครับ